สวัสดีทุกคนด้วยเลยกันนะอยู่กับผม XZEEN TV นะครับผมนะโอเคนะครับผมใครชอบ XZEEN ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยครับผมเพื่อมีคลิปใหม่ๆอัปเดตอะไรจะไม่ได้ไม่พลาดนะผมวันนี้ผมมีทริคดีๆกับการซ่อม Windows นะครับผมนะเป็นคำสั่ง scan Windows นั่นเองนะครับผมเพื่อซ่อมไฟล์ที่เสียหายแล้ว Windows เนี่ย จะเอาไฟล์ที่ สมสมบูรณ์มาแทนที่ไฟล์ที่เสียหายของเรานะครับผมนะอ่าผมก็จะบอกอย่างนี้นะสำหรับทุกคนเนี่ยที่ลง Windows มานานๆเนี่ยผมนะบางทีมันอาจจะเอ๋อไปนะผมสำหรับใครที่บอกว่าเครื่องของตัวเองเนี่ยมันช้ามันหน่วงแล้วก็แบบรู้สึกแบบแปลกๆนะครับผมนะบางคนลง Windows มานานแล้วมันก็อาจจะ เอ่อเสียได้นะครับผมนะมันจะมีที่เสียเราไม่รู้หรอกครับผมเราไม่สามารถรู้ได้นะผมว่ามันมีตรงไหนบ้างอย่างเช่นใครที่เคยเป็นเนี่ยอย่างเช่นพวกแอปต่างๆอะไรเคยเป็นรูปอย่างเงี้ยแต่ว่ากลายเป็นรูปกระดาษขาวนะครับผมก็นั่นแหละคือไฟล์นั้นเสียไปแล้วนะผมนะคืออะไรที่เราเคยแบบเห็นเป็นไอคอนแบบนี้อย่างเช่นเฟซหรือว่าอะไรทุกอย่างอะไรที่เห็นเป็นไอคอนปกติแล้วเป็นกระดาษขาวนะคือมีไฟล์เสียใน Windows นะผมนะ Windows อัปเดตไม่ได้ไม่สามารถอัปเดต Windows ได้คือแบบว่ามันมันเอ่อ Windows มันเอ๋อนะผมนะเราจะมีคำสั่งหนึ่งที่ใช้ สแกนแล้วก็ ค้นหาไฟล์ที่เสียสั่งซ่อม Windows นั่นเองนะผมนะอ่ะผมก็จะทำอย่างนี้ตลอดนะผมเวลาผมเออรู้สึก Windows เออเออไปนะผมมีอะไรบางอย่างแปลกไปนิดนึงเนี่ยผมก็จะมาสแกนแล้วก็ให้มันซ่อมตัวเองนะผมนะวิธีนี้โคตรจะง่ายนะผมนะก็ฝากกดติดตาม XZEEN ไว้ด้วยนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นทริคดีๆเกี่ยวกับใครที่ไม่มีความรู้เรื่องคอมแต่ก็สามารถใช้กันได้ทุกคนนะผมทั้ง Windows สิบ แล้วก็ Windows สิบเอ็ด เลยนะฮะอ่ะทีนี้เราจะไปดูวิธีทำกันเลยนะครับผมนะ สำหรับคอเกมด้วยนะผมบางทีเออมีไฟล์เสียแบบเครื่องเอ๋อไปนะผมนะ อย่างแรกนะครับผม ไปที่รูปแว่นขยายนะผม พิมพ์ไปว่า C O M นะฮะ M A N D นะผมมันจะขึ้นตรงนี้คำว่า Command Prompt นะครับผมนะอ่าทีนี้อย่าเพิ่งกดเข้าไปนะผมให้คลิกขวา อ่าแล้วกด Run as admin นะครับผมอ่า Run as administrator นะครับผมนี่ นี่แล้วกด yes ไปนะผมทีนี้เราจะ run แบบ admin แล้วผมซึ่งคำสั่งนี้ต้องใช้ admin เท่านั้นนะฮะ อ่ะ ทีนี้ ให้เราพิมพ์ไปว่า S F C นะผมนะอ่าแล้วก็เว้นวรรคนะครับผม space bar นั่นเอง แล้วก็อ่า slash นะครับนี่อย่างนี้เลยนะผมแล้วก็ S อ่า scan now นะผม S C A N N O W นะผมนะอ่าเป็นคำสั่งนี้ผม S F C เว้นวรรค slash scan now นะผม S C A N N O W นะครับผมนะทีนี้ก็กด enter ไปเลยนะผม นี่ มันก็จะขึ้นเปอร์เซ็นต์มาอย่างนี้ผมคือมันกำลังสแกนหาไฟล์ที่เสียหาย แล้วก็จะเอาไฟล์ที่สมบูรณ์เนี่ยมาแทนที่นะผม วิธีนี้ต้องต่อเน็ตด้วยนะครับผมนะไม่ใช่แค่เอ่อไม่มีเน็ตก็ทำได้นะผมต้องต่อเน็ตไว้ด้วยนะฮะ อ่ามันก็จะเอาไฟล์ที่สมบูรณ์มาแทนที่ไฟล์ที่เสียหายนะผมนะ ง่ายๆแค่นี้ผมปล่อยมันสแกนไปนะผมนี่ เราไม่ต้องไปนั่งค้นหาว่าไฟล์ไหนเราเสียแล้วผม อันนี้ Windows จัดการให้เองทั้งหมดนะผม ใช้ได้ทั้ง Windows สิบ แล้วก็ Windows สิบเอ็ด นะผมสำหรับใครที่รู้สึกว่า Windows ตัวเองเนี่ยเออไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นที่ดีกับ XZEEN ด้วยนะผมนะ เอาไว้เอ่อ ซ่อม Windows ด้วยตัวเองนะผมบางทีมันมีไฟล์ที่เสียหายเราไม่สามารถดูได้นะผมนะ เราจะมานั่งดูตรงนู้นตรงนี้เสียหายบางทีเราเข้าเว็บนู้นเว็บนี้ดาวน์โหลดอะไรต่างๆ ติดไวรัสมาแล้วมันเอ่อไฟล์เราเจ๊งนะครับผม Windows แบบติดเอ่อ Windows bug ก็มีนะทุกคนนะ คล้ายๆเกมเลยครับผม Windows bug นะฮะ อ่ะก็ปล่อยมันสแกนไปผมพอถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำยังไงนะผมนะ เราก็แค่รีสตาร์ทเครื่องแค่นั้นเองครับผม จบเลยนะครับผมนะ พอมันถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รีสตาร์ทเครื่องนะครับผมนะ อ่ะ ใกล้แล้วผมนะ เห็นไหมเราไม่ต้องทำอะไรแล้วผมแค่พิมพ์คำสั่งนี้นะผมเดี๋ยวผมจะเอ่อ แปะไว้ใต้คลิปด้วยแล้วกันนะผมผมจะพิมพ์เนี่ย ผมจะพิมพ์คำสั่งนี้ เอส เอฟ ซี scan now ไว้ให้นะผมนะอ่าก็ก๊อปไปวางก็ได้นะผมนะ ถ้าจะเอาชัวร์ๆนะฮะ ก็รอมันร้อยแค่นั้นเองครับผม มันก็จะสแกนไฟล์ที่เสียหายแล้วเอาไฟล์ที่สมบูรณ์มาแทนที่ให้เราแล้วผม นี่ Windows Research นะครับผม Production นะฮะ เรียบร้อยนะผม อันนี้คือเสร็จเรียบร้อย ถ้าไปขึ้นแบบนี้คือเสร็จเรียบร้อยผม แล้วก็ ปิดหน้าต่างตรงนี้ แล้วก็รีสตาร์ทได้เลยนะผม ทีนี้ Windows เราก็ซ่อมไฟล์ที่เสียให้แล้วนะครับผม ทีนี้เราจะได้หมดห่วงว่า Windows เราเป็นอะไรหรือเปล่านะฮะ โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตาม XZEEN TV ด้วยครับผม ชอบไปซื้อฝากแล้วแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยครับผมไม่คลิปอะไร อะไรจะได้ไม่พลาดนะผม อันนี้ก็เป็น trick ดีๆเกี่ยวกับสำหรับใครที่ยังไม่รู้เรื่องคอมมากมาย แต่ก็อยากให้ Windows ของเราเนี่ย เอ่อ ไม่เอ๋อนะฮะ อ่ะ แค่นั้นเองนะผม ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย
Am I insane not to let go? Oh, go on, just do what you do.